สายเส้นครับต้องแวะมามีทั้งผัดไทยมีทั้งก๋วยเตี๋ยว ผัดจานต่อจานเหนียวนุ่มเข้าเส้นไม่ต้องปรุงเพิ่ม เปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่ ช่วงเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่ สวัสดีครับคุณแพร
สวัสดีค่ะพี่ติอ้วน
เห็นบอกที่นี่มีผัดไทยอร่อยมีผัดไทยอะไรบ้างครับ
ผัดไทยกุ้งสดผัดไทยห่อไข่ผัดไทยทะเลแล้วก็ผัดไทยพาเพลินผัดไทยกุ้งก้ามกรามค่ะ
เห็นบอกก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย
ใช่ค่ะที่นี่จะมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะมีเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวน้ำใสแล้วก็สุดท้ายเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มส้ม
ถ้าวันนี้จะให้เปิดสูตรนี่จะเปิดสูตรอะไรครับ
เป็นน้ำซุป
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว
ใช่ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับร้านนี้น้ำซุปเด็ดยังไง
เคล็ดลับความอร่อยเราใช้ผงปรุงรสรสหนึ่งรสหมูเพราะมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และเครื่องเทศจากธรรมชาติทำให้น้ำซุปกลมกล่อมไม่เค็มโดดจะปรุงเป็นน้ำใสต้มยำเย็นตาโฟหรือว่าต้มส้มก็อร่อยทุกจานเลยนะคะ
ผัดไทยรสหนึ่งนะครับคุณผู้ชมมีผัดไทยหลากหลายมากนะครับนอกจากนี้มีก๋วยเตี๋ยวให้ชิมด้วยนะครับโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวต้มส้มลองแวะมาชิมดูร้านอยู่ไหนครับ
ร้านอยู่สี่แยกทุ่งพระเมรุนะคะหรือว่าซอย99เก่าค่ะ
คนนครปฐมเรียกแบบนี้
ใช่ค่ะ
99เก่านะครับคุณผู้ชมเปิดกี่โมงครับ
เปิดนะคะ9โมงเช้านะคะถึง6โมงเย็น
หยุดวันไหนบ้าง
หยุดวันหวยออก <laughs> ค่ะ
วันที่1และ16นะฮะ วันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับมอบทางร้านไม่ใช้1ลังด้วยนะครับหาซื้อได้นะครับตามกรูเม่ฟู้ดแลนด์เดอะมอลล์ทุกสาขาแล้วก็สั่งได้ทาง Shopee Lazada นะครับ สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง